สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับผม วันนี้เป็นวันจันทร์นะครับ ห้า กันยายน วันนี้ก็จะบอกว่าเป็นวันจันทร์แต่ว่าฟุตบอลก็ยังมีให้ติดตามกันอยู่นะครับผมก็ถ้าเป็นพวกลีกชั้นนำเนี่ยก็จะมี ลาลิก้าสเปนนะครับ มีกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะครับผม วันนี้สองคู่ที่คัดมานะก็จัดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไปดูที่คู่แรกก่อนนะครับ ก็จะเป็นเกมระหว่างมอนซ่าพบกับอตาลันตานะครับ อ่ามอนซ่าน้องใหม่นะครับ เป็นทีมเดียวตอนนี้ที่ยังไม่มีแต้มนะครับ เพราะว่าสี่เกมที่ผ่านมาเนี่ย แพ้ทุกเกมนะครับผมก็แพ้โตริโน แพ้นาโปลี แพ้อูดิเนเซ่ แล้วก็แพ้โรม่านะครับ เบ็ดเสร็จแล้ว สี่ เกมนะครับ โดนยิงไป สิบเอ็ด ประตู แล้วก็ยิงได้แค่ สอง ประตูเท่านั้น ก็ถือว่า อาการค่อนข้างหนักอยู่เหมือนกันนะครับ แล้ววันนี้ต้องมาเจอกับอีกหนึ่งทีมแข็งมากๆอย่างอตาลันตาที่ผลงานค่อนข้างดีนะครับ สี่เกมที่ผ่านมานะครับยังไม่แพ้ใครแล้วก็ชนะถึงสามเกม มีชนะซามโดเรียนะครับ ชนะเวโรนา แล้วก็ล่าสุดชนะโตริโนมานะครับ จะมีเสมอหนึ่งเกมคือการเจอกับทีมแชมป์เก่าอย่างมิลานนะครับ ก็จบที่ หนึ่งหนึ่ง ก็ถือว่า ผลงานดีตามมาตรฐานเลยสำหรับอตาลันตานะครับ วันนี้ผมคิดว่าค่อนข้างใสนะคุณผมคิดว่าอตาลันตาค่อนข้างจะดูภาษีดีกว่านะครับทั้งเรื่องของผลงาน คุณภาพทีมนักเตะเรื่องของมาตรฐานของเรื่องของการเล่นนะครับผมคิดว่าเหนือกว่าทุกอย่างนะครับ ผมคิดว่าวันนี้ถึงแม้จะเป็นการบุกไปเยือนแต่เชื่อว่าสามแต้มสำหรับอตาลันตาวันนี้ น่าจะไม่พลาดนะเพราะการสัปดาห์ก็ถือว่าไม่มีคิวได้ลงเตะนะคือถือว่าเกมนี้ใส่ได้เต็มที่นะครับผมเชื่อว่าเกมนี้สามแต้มมาแน่ๆส่วนจะยิงขาดไหมกับราคา หนึ่งจุดสองห้า ก็ ต้องลุ้นกันแต่ว่าอย่างน่าเชียร์ที่อตาลันตานะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งผมไปดูที่ The Championship ละกันนะครับก็จะเป็นเกมระหว่าง Middlesbrough เจอกับ Sunderland นะครับ สองทีมนี้ก็ถือว่าเป็นสองทีมดังที่มีชื่อเสียงของอังกฤษนะครับมีประวัติศาสตร์ที่ค่อนข้างจะยิ่งใหญ่อยู่นะครับแต่ว่าผลงานในปีนี้ ของ ทางโบโดและซันเดอร์แลนด์ก็ต้องบอกว่าค่อนข้างจะสวนทางกันใช้ได้นะครับ คือมิดเดิลสโบเนี่ยก็ถือว่าเป็นทีมที่ อ่าถ้าพูดถึงภาคหลังอ่ะ เป็นทีมที่เหนือกว่านะเพราะว่าซันเดอร์แลนด์เพิ่งจะเป็นทีมเลื่อนชั้นขึ้นมาจากลีกวันนะครับ สถิติการเจอกันที่ผ่านๆมาก็ต้องบอกว่าซันเดอร์แลนด์เป็นรองนะครับเพราะโบโลเนี่ย เจอกันมาช่วงหลัง เจ็ดเกมหลังสุดโบโลไม่แพ้กับซันเดอร์แลนด์เลยแล้วก็ชนะเป็นหกเกมก็ถือว่าผลงานค่อนข้างคมกว่านะครับแต่ว่าผลงานในปีนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะแตกต่างไป นิดนึงนะครับโบโลเนี่ย ตอนนี้เจ็ด เจ็ดนัดนะครับที่ลงเตะไปมีแค่หกคะแนนนะผลงานแย่มาก นะครับก็ส่วนใหญ่จะหนักไปทางแพ้ซะเยอะนะครับเสียประตูค่อนข้างเยอะด้วยเหมือนกันนะครับส่วนซันเดอร์แลนด์น้องใหม่ปีนี้มาดีนะครับก็บินสูงถึงอันดับแปดนะครับสิบเอ็ดคะแนนจากเจ็ดเกมถ้าเกิดวันนี้ชนะได้มีลุ้นขึ้นไปอยู่ที่สี่เลยนะก็ถือว่ามีโอกาสอยู่นะครับผมคิดว่าวันนี้คิดว่าน่าจะเต็มที่นะสำหรับทีมเยือน ผมว่าวันนี้เรื่องของมั่นใจครับซันเดอร์แลนด์มีมากกว่าแน่นอนส่วนโบโลเนี่ย อาจจะได้เปรียบกับการเล่นในบ้านแต่ผลงานไม่ดีเกมรับค่อนข้างจะเป็นปัญหาด้วย วันนี้ราคาเปิดมาแพงนะครับผมคิดว่า อ่าเรท ศูนย์จุดเจ็ดห้า เนี่ยผมคิดว่าให้เชียร์ซันเดอร์แลนด์ดีกว่าผมคิดว่าวันนี้มีโอกาสแบ่งแต้มได้สูงเลยนะครับผมก็ให้เชียร์ที่ทัพแมวดำนะครับผม สรุปแล้ววันนี้นะครับสองคู่ก็ให้เลือกเชียร์ไปที่อ่า ซันเดอร์แลนด์ครับในแชมเปี้ยนชิพแล้วก็อีกคู่หนึ่งจะเป็นอตาลันตาใน กอโชเซเรียอานะครับผมอ่ะนี่เป็นสองคู่ที่คัดมาฝากกันนะครับ สวัสดีครับ